ชาวลัคนาราศีกรกฎ ในเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม ชะตาวาสนาสูงส่ง เกิดสิ่งที่ดีในดวงชะตา เกิดเครดิตในวงการในวงงาน หรือจากการกระทำที่ดำเนินไป มีคนรู้จักคุณมากขึ้น มีโอกาสรวบรวมเงินได้มากขึ้น หรือจัดการทางการเงินได้ดีขึ้น เกิดสิ่งที่ดีทางการเงิน สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชรกับน้องเฮงเฮงกดหัวใจ กดถูกใจ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ทั้งทาง TikTok Facebook YouTube มีถึงสามช่องทางทั้งกลุ่ม เสี่ยงโชคต่างๆ ก็มีก็เข้าไป search ดูนะครับนะโชคลาภต่างๆนะครับ ก็มีให้นะครับ อันไหนอันไหนมันชัวร์ก็จะให้นะครับอันนั้นแหละกดแชร์กดหัวใจกดถูกตามก็ ขอให้เฮงเฮงเหมือนกับน้องเฮงเฮงด้วยนะครับ ชาวกรกฎดาวพระอาทิตย์โคจรผ่านกายสังขาร ดาวอาทิตย์โคจรผ่านกายสังขารไปจนถึงวันที่สิบหกสิงหานะครับ แล้วก็หลังวันที่สิบ หกก็คือสิบเจ็ดดาวพระอาทิตย์ก็โคจรเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง คือในเดือนสิงหาเนี่ยจะเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของการเงิน บางท่านจะจัดการทางการเงินได้ดีมากขึ้น หรือเงินคุณที่เคยอึดอัดติดขัดมันจะเริ่มคล่องขึ้น นะครับ หรือจะมีการจัดการได้ดีมากขึ้น ท่านใดขาดเงินจะได้เงิน บางท่านได้รวบรวมเงินก้อนได้ เกิดแรงเหวี่ยงที่ดีที่จะนำเงินเข้าสู่กระเป๋าเพิ่ม นะครับ บางท่านมีเงินผ่านมือเข้ามาเป็นเงินก้อนนะครับ เกิดขึ้นในดวงชะตาแน่นอนนะครับ นักธุรกิจนักค้านักขายจะทำกำไรได้เพิ่ม จะเกิดโอกาสที่ดีทางการเงิน ในดวงชะตายังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ จะมีการเดินทางไกล นะครับ จะเกิดการเดินทางไกล นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องให้ร้อนรนทางจิต มีเรื่องให้ใจร้อนรุ่มร้อนทางจิต ช่วงนี้เนี่ยนะครับ จะโมโหง่าย จะหงุดหงิดง่าย หรือมีคนมาทำให้คุณหงุดหงิด พยายามเดินทางเลยนะ ถ้าวันไหนหยุดเดินทางนะครับนะก็จะแก้อิทธิพลตรงนี้ได้นะครับ หรือไปในที่แบบ มันบรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศร้านกาแฟเนี่ยมันจะมีการได้ไปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยไอ้ดาวพระศุกร์เนี่ยจะโคจรเข้ามาต้องกายสังขารด้วยในวันที่แปด นั้นวันที่แปดไปจนถึงกลางเดือนเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ดีที่จะเรื่องเงิน เรื่องเสน่ห์นิยม เรื่องทางเพศ เรื่องดึงดูดคนอื่น เรื่องติดต่อกับต่างเพศนะครับ บางท่านได้ของใหญ่เข้าบ้าน บางท่านได้หลักทรัพย์ หรือมีการจัดการที่อยู่อาศัยอาณาบริเวณที่อยู่อาศัยที่พัก มีเรื่องให้คิดเรื่องบ้าน หรือจัดจัดการเรื่องที่อยู่หลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ บ้านรถยวดยานพาหนะ มีการจัดการบางท่าน ได้ต้นไม้ได้ของเครื่องใช้ได้เสื้อผ้าได้เครื่องประดับได้ของครีมเครื่องสำอาง นะครับได้ผ้าแพร ได้ผ้าไหมที่สวยงามได้ของสวยงามนะเข้ามาได้ของประดับกายประดับบ้านประดับรถเกิดขึ้นได้บางท่านจะมีการ มีคือในช่วงแปดเนี่ยไปจนถึงสิบห้าเนี่ยท่านใดทำงานร่วมกับผู้หญิง หรือกับผู้ใหญ่ก็ตามนะจะได้รับการช่วยเหลือที่ดีในช่วงหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยให้ระวังมีปัญหากับคนในครอบครัวหรือญาติผู้ใหญ่ผู้หญิง นะครับหรือกับผู้ใหญ่ผู้หญิงแปลว่าคุณจะมีการย้ายที่อยู่ก็ได้ในช่วงต้นเดือนหรือว่าจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถระวังขับรถเฉี่ยวชน บังเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายว่าดาวอังคารยังตีโกนอยู่แต่จตุโกนอยู่ กับดาวเสาร์ นะครับต้องระวังอุบัติเหตุผ่าเจาะของแหลมทิ่มตำ นะครับหรือมีเหตุการณ์ให้เกิดเรื่องให้โต้แย้งขัดแย้งอะไรต่างๆเกิดขึ้นได้ง่ายอยู่นะครับหรือว่ามีคนในครอบครัวนำความจุกจิกใจมาสู่คุณหรือญาติพี่น้อง นะครับอ่าก็จะ ทะเลาะกันได้แต่ว่าถ้าท่านใดอยู่ไกลเนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนในคำปรึกษาที่ดีนะครับ ให้ช่วงนี้อย่าอย่าให้ใครยืมเงินนะแม้กระทั่งคนในครอบครัวหรือใครก็ตามมันจะไม่ได้คืนหรือเขาจะโกงคุณนะครับ มันอาจจะแปลว่าคุณจะเสียเงินไปกับต่างเพศ กับเพศตรงข้ามมันแปลอีกมุมนึงกลับกันว่าจะได้เงินจากต่างเพศด้วยก็ได้นะ รวมถึงได้เงินเก่าได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงการเงินในช่วงนี้ บางท่านได้เจอคนรักเก่า โดยบังเอิญมีเรื่องให้เจอคนเก่าๆมันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้จะมีพ่อม่ายหรือคนลูกติดหรือคนผ่านการมีคู่หรือคนไม่โสดจริงเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณ คอยดูนะจะมีคนไม่โสดจริงเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมีตัวเลือก มีตัวเลือก อยู่ที่คุณจะยุ่งไม่ยุ่งนะครับจะเนื้อหอมมีตัวเลือกนะครับโดยเนื้อหอมกับพวกที่แบบพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนผ่านการมีคู่มาแล้วหรือคนที่ไม่ได้โสดจริงอ่ะถ้ามันโสดคุณต้องดูนะระวัง ลอกลู่นอกทางคุณไปดูนะ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย จะมีคนมาใส่อารมณ์อารมณ์ให้คุณเห็นนะครับหรือคุณจะได้ใส่อารมณ์ใส่คนอื่นก็ได้ นะในดวงชะตาดาวพฤหัสเนี่ยตีโกนเข้ามาหาดาวอาทิตย์ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนอยู่การเงินเนี่ยสภาพคล่องเกิดสิ่งที่ดีหรือท่านใดจัดการเรื่องเงินเงินทองทองจัดการต่างๆทางการเงินจัดการได้ดีมากขึ้น ก็หลักๆเนี่ยในด้านของการงาน การงานนั้นท่านใดที่เอาโซเชียลทำงานด้านโซเชียลจะดีหน่อยทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศทำงานเกี่ยวกับโซเชียลทำงานด้านนวัตกรรมพัฒนานะครับงานวิจัยอย่างเงี้ยมันจะดีหน่อย ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเหล็กโลหะวิศวกรรมวิศวกร engineering ต่างๆเกิดสิ่งที่ดีในช่วงประมาณวันที่เก้าในดาวมฤตยูกับดาวอังคารจะจ้าเอกันนะครับในเรือนลาภะ นะจะได้ลาภทางการงานครั้งใหญ่แบบคาดไม่ถึงบางท่านได้ลูกค้ารายใหญ่ได้โชคจากงานนะครับเกิดลาภผลจากงานจากสิ่งที่ดำเนินไป นะครับบางท่านได้บุตรบริวารได้ลาภจากเด็กจากบุตรบริวารคนอ่อนกว่าหรือได้การช่วยเหลือจากคนอ่อนกว่าจากเด็ก นะครับมันจะแปลว่าการงานที่คุณดำเนินไปเนี่ยนะครับมันกลับเป็นผลประโยชน์ต่างๆมาสู่ดวงชะตาได้เงินจากงานได้เงินพิเศษจากงานได้ลาภผลบางๆอย่างพิเศษจากงานก็ได้ นะครับหรืองานที่คุณดำเนินไปเนี่ยมันสร้างสรรค์ผลงานใดเนี่ยมันก่อเกิดลาภผลก่อเกิดผลประโยชน์ต่างๆตกมาสู่ดวงชะตาดาวอังคารมาร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ยเอาเทคโนโลยีเอานวัตกรรมมาเกี่ยวกับงานเกิดสิ่งที่ดีมาก ควรปฏิวัติลำดับขั้นตอนการทำงานควรเปลี่ยนแปลงกิจกรรมการการทำงาน ควรเปลี่ยนสถานที่ทำงานก็ยังได้เลยนะในดวงตานะนะครับวิธีการทำงานนะครับ ลำดับขั้นตอนนะครับลำดับการจัดการงานนะครับหรือรวมถึงเป้าหมายงานเนี่ยลองเซตใหม่ลองปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเกิดกระบวนการในการดำเนินงานที่ดีมาก ในดวงชะตานั้นนะครับ นะก็ ดาวพฤหัสตรีโกณถึงลัคนาเนี่ยสิ่งต่างๆดีๆอ่ะมันยังก่อเกิดขึ้นบางท่านได้เครดิตได้ชื่อเสียงมากขึ้นบางท่านได้เจอเครือข่าย ต่างๆเข้ามาแล้วก็ดาวพุธเนี่ยเดินเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินอีก บางท่านได้เงินลับๆได้เงินแปลกๆหรือท่านใดแบบมีรายได้ออนไลน์อยู่แล้วเงินมันทำได้มากขึ้นหรือบางท่านได้เงินจากคนใกล้ตัวได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากสถาบันทางการเงินหรือตัวบุคคลหรือได้ ได้เงินแบบคาดไม่ถึงเข้ามานะครับบางท่านได้รวบรวมเงินก้อนได้ในเดือนสิงหาเนี่ยมีโอกาสตลอดตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนนะครับ เสี่ยงโชคให้เสี่ยงเสี่ยงโชคเนี่ยนะนะครับ คือในดวงมันแปลว่าคุณจะมีโชคลาภจากคนใกล้ตัวคือจะมีคนใกล้ตัวมาช่วยเหลือบางอย่างนะครับ ถ้ามีของหายเอาเลขของหายไปเสี่ยงแต่ถ้ากลางเดือนเนี่ยให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณนะครับ เลขเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับบุตรบริวารนะครับเลขเกี่ยวกับเด็ก ใกล้ตัวซื้อกับคนอายุน้อยกว่านะครับเอาเลขลูกเลขหลานเลขพศเกิดวันเดือนปีเกิดอายุย่างอายุเต็มเขาไปเสี่ยง นะครับช่วงนี้ได้รับสิ่งสิทธิวัตถุมงคลที่ดีนะครับบางท่านได้สวดมนต์ปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนานี่คือหนึ่งความลับ ที่จะปรับดวงชะตาที่จะเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนี่คือหนึ่งความลับที่บรรดาเกจิอาจารย์พระโบราณอาจารย์ที่มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี นะครับใช้ปกป้องดวงชะตาใช้เสริมดวงชะตาใช้ เพิ่มอำนาจวาสนาต่างๆให้กับตัวเองนะครับนะอันนี้คือยันนะครับเป็นยันโบราณนะครับสายพุทธคุณนะครับสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นยุคที่โหราศาสตร์รุ่งเรืองนะครับท่านใดที่แตกฉานวิชาโหรเนี่ย จะรู้ว่าดวงชะตานั้นปรับแก้ไม่ได้นะครับแต่ใช้พุทธคุณโอบอุ้มดวงชะตาไว้ได้นะครับทำให้ดวงเวลาดวงตกไม่ตกมากเวลาดวงขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะเพราะว่าบุญวาสนาแตกต่างกันนะครับอันนี้เครื่องรางเนี่ยพระโบราณอาจารย์เกจิอาจารย์ท่าน คิดค้นเพื่อปรับดวงชะตานะครับเอาอำนาจพุทธคุณมาปกปักรักษาทุกทิศนะครับอันนี้เครื่องรางแรกนะครับอันนี้เป็นยันพิชัยสงครามนะครับอันนี้ก็จะถูกสมผุดองศาดาวต่างๆขึ้นมานะครับ ในวันเดือนปีเวลาตกฟากที่เป็นช่วงที่ดวงดีกว่าดวงชะตาเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการบรรจุยันการบรรจุดวงท่านลงไปในแผ่นยันนี้นะครับอาศัยฤกษ์ชั้นสูงที่ดีกว่าดวงท่านแน่นอนนะครับแล้วก็อักขระยันต่างๆก็จะมีสูตรวิธีการลงนะครับอันนี้ก็คือยันพิชัยสงครามขนาด เอ สี่ ใส่กรอบนะครับอันนี้ก็มีบูชามาจำนวนมากนะนะครับบางท่านก็ถูกหวยบางท่าน มีโชคต่างๆนะครับก็แตกต่างกันไปนะมีเหตุทักเข้ามานะครับก็มีรีวิวเพียบนะมีประสบการณ์เพียบ ในส่วนข้างหลังนี้นะครับในขนาดนี้ขนาดกลางๆนี้นะครับอันนี้จะเป็นยันคู่ครองร่ำรวยนะครับนะเป็นยันที่เอาดวงชะตาชายหญิงที่เป็นสามีภรรยาเป็นคู่รักกันเนี่ยเอามาผูกรูปร่างเป็นจักรราศี นะครับนะบรรจุในฤกษ์ชั้นที่ดีกว่าดวงชะตาและเป็นจุดร่วมของดวงชะตาชายหญิงนะครับนะแล้วก็นำยันโบราณนะครับมาล้อมรอบนะครับนะเป็นยันสายพุทธคุณทั้งหมดนะ นะครับ อันนี้นะครับ ก็จะขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ อันนี้เนี่ยเข้าไปเนี่ยบางท่านก็เกิดโชคนะครับอัศจรรย์ใจนะครับอันนี้เป็นลักษณะของยันนวคุณเก้ามหายันโบราณนะครับเป็นสุดยอดของเครื่องรางนะครับที่รวบรวม อักขระยันต่างๆเก้ามหายันโบราณนะครับนะเป็นยันสายพุทธคุณล้วนๆนะครับทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างยันต่างๆที่อยู่ในเนี้ยนะครับจะเป็นตัวโยงเกี่ยวข้องกับศาสนาเป็นหลักธรรมในพุทธศาสนาหมดอบอุ้มดวงชะตาปิดกั้นดวงชะตาไว้ทุกทิศ นะครับเป็นยันที่เขียนขึ้นจากดวงชะตาท่านทั้งหมดนะครับนะในที่นี้เนี่ยอันนี้ไม่ให้ดูก่อนส่งมาให้เขานะครับออเดอร์แรงหน่อยทางผมเนี่ยนะครับก็คือประสบการณ์รีวิวก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า ขึ้นอยู่กับความเชื่อของท่านนะนะครับนะอันนี้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับมาแต่โบราณกาลวันนี้สวัสดีครับ